และในวันนี้นะครับกับรถตัวพิเศษเลยนะครับ จาก Porsche เอ เอส Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า เจ็ดหนึ่งแปด Cayman ตัว Spec T ครับ บอกเลยว่าเครื่องบ็อกเซอร์ สี่ สูบเทอร์โบตัวนี้นะครับ กับขุมพลัง สามร้อย แรงม้า top speed ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง oh my god ฟังแล้วก็น่าจะอยากเห็นแล้วล่ะว่าสมรรถนะของรถวันนี้จะเป็นไงบ้าง วันนี้ผมก็จะพยายามดึงสมรรถนะของมันมาใช้ให้ได้มากที่สุด แต่วันนี้ผมจะไม่ทำมันคนเดียวครับ ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ อีกคนหนึ่งที่เป็นนักทดสอบรถที่อายุน้อยที่สุดในเมืองไทยครับ เชิญน้องโรเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้นะครับก็ ทุกคนคงจะเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาน้องโรเตอร์แล้วนะครับ วันนี้โรเตอร์เรามีโจทย์พิเศษเลยกับตัว Cayman เจ็ดหนึ่งแปด Spec T ตัวนี้บอกเลยว่าวิ่งมันมากๆ แล้วก็น่าจะมีอัตราเร่งที่ดุเดือดเลือดพล่าน แฟนๆ Porsche นะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้รับรองว่าจุใจแล้วต้องประทับใจการทดสอบครั้งนี้แน่นอน ไปชมกันเลยดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ใน Porsche นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T นะครับ ตัวนี้นะครับเอ่อสเปครถคือ สามร้อย แรงม้า Top Speed อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นรถที่เป็นเครื่องบ็อกเซอร์หรือว่าสูบนอน ใช้คำว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Porsche นะครับ ก็ คันนี้สวยมาก รถเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสเปค T วันนี้ ลายในสนามไม่เป็นใจ เพราะว่าตาม Apex ต่างๆ ที่เราต้องตัดโค้งเข้าไปเนี่ย เป็นน้ำกันหมดเลยอันตรายมาก
ได้
ต้อง ทุกๆอย่างที่เราทำในรายการในการทดสอบทุกๆอย่างเนี่ย เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยของตัวคนของผู้ทดสอบหรือว่าตัวรถเองเนาะโอเค วิธีสตาร์ทนะครับ เนี่ยมันจะมี เห็นไหมพอ I ใส่เกียร์หนึ่งไว้อะแล้ว I กดเบรก แล้วพอกดเบรกปุ๊บมันจะเขียนกดโฮนี่สีเขียว
อ่า
แล้ว I ก็เร่งคันเร่ง ว้าว โอ้โหเกาะมากๆครับ เกียร์สามนะครับ ลงสอง เร่งออกนะครับ อยู่ในเกียร์สองอยู่นะครับ ดึงรถเข้า apex ครับ ลองเลี้ยงรถดู ลื่นครับ แหกลื่นมาก
เอเทคนี้มีน้ำนะลูก
โค้งนี้ลองโยนเข้าไปดู โอ้ยระบบ safety สุดยอดมัน drop รถไปให้เลยครับ แรงมากเตอร์ three hundred horsepower ว้าว impressive แรงมาก ขับสนุกมาก เอ่อ ระบบ traction ทำงานดีมาก
เมื่อกี้เห็นเห็นชัดๆเลยครับ โยนพ่อเต็มคันเร่งโยนเข้าไปพวงมาลัยล็อกแล้วก็คันเร่ง
คันเร่งยังอยู่แต่ว่ามันจะ
มันใช่คันเร่งอยู่
drop รถ
มันใช่มันแบบ
drop รถให้รถมันใช่เหมือนเหมือนมันจับรถไว้ให้
traction มันเกาะกับ
แล้วก็ในในเรื่องของอาการรถเนี่ย เวลาที่เรา understeer เนี่ยก็คือท้ายมันจะออก
ใช่
ท้ายออกเนี่ยมัน save ให้เรา แต่ที่เขาไม่
ใช่
save ให้เราคือ oversteer
ใช่
oversteer คืออาการคืออย่างนี้ครับ เวลาเราเลี้ยวแรงๆใช่ไหมครับ ถ้า understeer ท้ายมันจะไหลออกไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น oversteer พอหักปุ๊บหน้ามันจะไถออกไปคือมันไม่เลี้ยว อันเนี้ยเขาไม่ save ให้เรา ซึ่งอันตรายมากๆ แล้ว track ที่เนี้ย track limit มันเล็กมาก
ใช่แล้วแล้ว track ที่นี่มันพื้นมันเอาง่ายคือคนไม่ค่อยได้ขับ track มันจะลื่นมากพื้นใช่
ก็
ไม่มีขี้ยางเลยครับที่นี่
ใช่ก็พื้นลื่นๆชื้นๆ ก็เมื่อกี้ขับต้องต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ เราก็ทดสอบในระดับหนึ่งแหละ ผมก็ไม่อยากไม่อยากทำอะไรที่มากกว่าที่เราเคยทำ โอเคนะครับ เดี๋ยว session ต่อไปให้น้องโรเตอร์ลอง
ครับ
จากอาการที่ ผมเอ่ออธิบายให้ทุกคนฟังในขณะที่ขับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ให้โรเตอร์ confirm ดีว่าอาการรถมันเป็นอย่างที่บอกไหมพวงมาลัยตอบสนองดี น้ำหนักดี มีความเป็นสปอร์ตเต็มตัว อัตราเร่งดี ในโค้งดี เอ่อระบบ traction control ที่คุมรถเวลาเสียอาการดีมากๆ โอเค อันนี้ก็ลอง test ดูอาการต่างๆ ให้ท่านผู้ชมดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ได้ครับ ได้ โอเค รถเกาะมากเลยอะ
ออกนี่ฮะ บอกแล้ว over ดึงเข้าใน โอเคไหม
ดีมาก รถไอ้นี่มากเลยครับ เกาะช่วงล่างแบบแน่นมาก ตอบสนองดีมาก ก็รถก็จะเกาะมากครับ พวงมาลัยตอบแบบ ตอบสนองเร็วมาก feel เหมือนโกคาร์ทเลย ตอบแบบ เร็วมาก สมมติรถตูดเริ่มไปอะครับ มันจะ traction มันจะทำงานทันทีเลย คือแบบดึงกลับให้ทันที แล้วก็ แต่แค่ข้อเสียอันเดียวคือหน้าไถ
ใช่
หน้าไถอันนั้นมันไม่ช่วย
เวลาเปลี่ยนเกียร์บอกด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่
โอเค
เหยียบโฮ ก็คือวิธีออกสตาร์ทคือเหยียบเบรกเอาไว้
เหยียบเบรก
แล้วก็เตรียมกดกันเลยนะกดคันเร่งไว้ให้สุดเลย
โอเค
แล้วก็ launch ออกไป
เกียร์หนึ่ง อันนี้ซุป อันนี้คือ Sport Plus นะครับ หนึ่งสอง
โห
สาม
ว้าว ดึงทุกเกียร์ ดึงตลอดครับ
ดึงทุกเกียร์ครับ
Yeah, try another lap.
นี่ไหลเข้าไปดีกว่า
และอีกครั้งนึงครับ วันนี้อยู่กับ Porsche Cayman นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Spec T ครับ จะบอกว่าดุเดือดเลือดพล่านมาก ๆ เป็นรถที่อีกหนึ่งคันที่เราสองคนประทับใจกันมาก ๆ เลย เอางี้ feeling ของรถมันเป็นยังไงบ้างครับเตอร์
ก็รถก็ตอบสนองไวมากครับ พวงมาลัยแน่นทุกอย่าง ช่วงล่างดีมากเลยครับ แล้วก็ รถเครื่องนี่ตอบสนองมาก
ก็เป็นรถที่ผมประทับใจมากโรเตอร์รู้สึกยังไงบ้างอ่ะชอบชอบไหม
ชอบมากครับ positioning แบบพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยแบบคือตอบสนองไวมากเหมือนขับโกคาร์ทเลยครับ ถ้ามีรถวันนี้มันหนึ่งวันนะครับ ผมก็จะไป track day ขับมันๆครับครับ track วันนี้ชื้นๆก็มีมีแอ่งน้ำบ้างก็เลยไปเต็มๆไม่ได้เอ่อตอนเข้าโค้งนะครับคันนี้ก็เกาะมากพวงมาลัยตอบสนองเร็วมาก feel คล้ายๆโกคาร์ทเลยครับ แล้วก็ positioning การนั่งนี่ perfect เลย ก็ตอนแรกคิดว่าจะเข้ากองยางแล้วครับ เพราะว่าโยนออกมานี่แบบเหมือนรถ drift เลยครับบิดออกมาเหมือนแรลลี่เลยครับ
ถ้าเป็นการใช้งานบนถนนทั่วไปหรือเอ่อเป็น track day ที่ไปขับรถเล่นในสนามวันอาทิตย์เนี่ย perfect ที่สุดแล้วนะครับหรือว่าคนที่เป็นแฟนๆ Porsche รักความเป็นสปอร์ตแล้วก็อยากซื้อรถที่ไม่ต้องเป็นราคาสูงมากๆ แต่ราคาจับต้องได้เนี่ย Cayman เจ็ดหนึ่งแปด ไอ Spec T เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่อยากให้ทุกคนพิจารณานะครับและถ้าสนใจอยากชมตัวจริงเหมือนทุกๆ ครั้งครับ แวะไปที่โชว์รูม เอ เอส Porsche ทุกๆ สาขาครับ แล้วก็เข้าไปขอทดสอบขอชมตัวจริง ขอเข้าไปลองนั่ง รับรองว่าถ้าเข้าไปนั่งปุ๊บ จะถูกเบาะมันดูดวิญญาณเข้าไป รับรองว่าที่ผมพูดไว้ไม่พลาดแน่นอน ถ้าเมื่อไหร่ได้แตะมันปุ๊บ เสร็จ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T Spec แน่นอนครับ อย่างที่บอกไว้ฟังนะครับ วันนี้ Star Drive ดูเดือดเลือดพล่านนะครับ เหมือนทุกๆเทปเลย แต่วันนี้เดือดเข้าไปอีกกับองศาตัว เจ็ดหนึ่งแปด Cayman Spec T ตัวนี้นะครับ แบบว่าประทับใจมากๆ และในช่วงต่อไปครับ เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะไปพบกับศิลปินท่านใด หรือว่าดาราท่านใดที่ทุกคนชื่นชอบในช่วงคันโปรดคนดังไปชมกันเลยครับ